อยากเป็นแฟนกับอายนักใจว่า ไปสานคนฮักแท้ผู้บ่าวก็แม่ต้องอีสานฮักก็ฮักแท้ผู้บ่าวก็แม่ฮักน้องเป็นสาวอีสานต้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ โอ้ยังหาดูกันไม่ได้ วัดโพมาได้ ไปอาบน้ำที่ไหนมา ไปโดนฝนไหนมา
Aparādhaṃ khamatha me bhante.
เทวี
Te mayā kataṃ puññaṃ
เธอเข้ามาขอนิสัยควรก็ไม่สมควร โดยหน้าที่ของเรา สาปรากฏว่า เธอสวะวิชาโยเม ภันเต อายัสสะ อนุกาปัมมังโหติ
Bhagavato
สัมพุทธัสสะ Santikaraṇayante
saccaṃ jātaṃ taṃ saṅghe paripuṇṇante pattacīvaraṃ.
Upajjhāyo me bhante yasmā
อิมังสันติสรังนามะสังขาทัง โหตุ
Siyā dasitā upasampadā สิ Na siyā upasampadā eko โต siyā dasitā upasampadā siyā dasinā upajjhāyā saṅghassa tasmā ว่า พระมนชนะ สันติกโร ขอจงเจริญในศีลสุตตาธิคุณ และพระพุทธศาสนา ทุกทิวาราตรีกาลเทอญ พระครูปิยกิจวิบูลย์ พระอุปัชฌาย์
Yo atirekalabbhena sīlapaññatena jīvituṃ evameva bhikkhu methunā dhammavisesato sabbe pūrentu saṅkappā โชติระโส ยะถา เอหิยาติปิโส อาจารันโท
เอ๊ะ วันนี้เราต้องเกาะถึงที่ติดไหมเนี่ย กลัวตามเก็บแดกไว้ ตามขนม สาธุค่ะ เดี๋ยวอด
รองเท้าใหม่ใส่เลยนะ